ทำไมประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองกว่า ในขณะที่เมียนมากำลังจะตาย สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ เดี๋ยว EP นี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่มีช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Geography by Jeff เขาได้เข้ามาอธิบายข้อสงสัยที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงเจริญรุ่งเรืองกว่าในขณะที่เมียนมากำลังจะตาย แต่ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินั้น แอดมินขออธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้สักเล็กน้อยนะครับ โดยในคลิปวิดีโอเขาเปรียบเทียบถึงเมียนมาและไทยมีพรมแดนร่วมกันทั้งภูมิศาสตร์ กายภาพ และแม้กระทั่งประวัติศาสตร์บางส่วน ในขณะที่ประเทศไทยมีความทันสมัยมากกว่า มีความหลากหลายการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมากกว่าเมียนมา และไทยเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทางด้านเมียนมานั้นตกอยู่ท่ามกลางสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ ด้านการท่องเที่ยว ไทยปลอดภัยและสนุกกว่า ส่วนเมียนมาอันตรายมากกว่า ประเทศไทยนั้นน่าหลงใหลด้วยเหตุผลหลายประการ ดัชนีของประเทศไทยกำลังดีขึ้น และปัจจุบันไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับที่ 23 ของโลก นำหน้าเนเธอร์แลนด์และสวิตเซอร์แลนด์ เมียนมาเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าประเทศไทย ประเทศครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ด้วยความหลากหลายของทิวทัศน์ภาคเหนือ แต่เต็มไปด้วยภูเขาป่าขรุขระทางตะวันออก พระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ไทยได้รับการยกย่องด้วยการสร้างอักษรไทย และส่งเสริมวัฒนธรรมไทย อันเป็นเอกลักษณ์ที่เติบโตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ และช่องดังกล่าวนะครับได้เปรียบเทียบอีกหลายแง่มุมระหว่างประเทศไทยและเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ สงคราม อย่างเช่นการที่เมียนมาถูกล่าอาณานิคม แต่ไทยกลับรอดจากการถูกล่าอาณานิคม และมีอีกหลายเหตุผลเลยนะครับ ที่ช่องดังกล่าวได้หยิบยกขึ้นมา แต่ถ้าหากท่านผู้ชมอยากรับชมเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันว่า พวกเขาจะรู้สึกเช่นไรหลังรู้เหตุผลทำไมประเทศไทยจึงเจริญรุ่งเรืองกว่าในขณะที่เมียนมากำลังจะตาย โดยชาวต่างชาติท่านแรกจะเป็นชาวเมียนมานะครับ เขาได้เข้ามาอธิบายข้อเปรียบเทียบนี้ว่า ในฐานะพลเมืองพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 2-3 เดือนที่นี่ ขอแสดงความชื่นชม ความรัก ความมีน้ำใจ และความเข้าใจที่แสดงให้เห็นโดยคนไทยต่อพวกเราชาวเมียนมา ฉันได้พูดคุยกับคนไทยจากหลายสาขาอาชีพ ฉันรู้สึกได้ถึงความเห็นอกเห็นใจของพวกเขาที่เรากำลังทุกข์อยู่ ฉันขอขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือเรา และทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านของเราเอง ฉันขอโทษสำหรับมารยาทบางอย่างที่เพื่อนร่วมชาติของเราได้ทำในบ้านของคุณ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าฉันจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและสอดคล้องกับความรักความเข้าใจ ขอบคุณ ส่วนความคิดเห็นต่อมาชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวว่า ในฐานะฉันเป็นฝรั่งนะครับ ฉันรักประเทศไทยมาก ไทยมีวัฒนธรรมอันยอดเยี่ยม อาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ และผู้คนส่วนใหญ่ก็มีน้ำใจ เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่ร่ำรวยที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกที่สวยงามแห่งนี้ และเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษยชาติ ฉันหวังว่าคนไทยจะรู้ว่าเรารักพวกเขามากแค่ไหนสำหรับทุกสิ่ง โดยพื้นฐานในหลาย ๆ ด้าน ประเทศไทยมีเสรีภาพมากกว่าประเทศที่ชอบอ้างตัวเองว่าเป็นอิสระอย่างชาวอเมริกา ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณพระเจ้าที่อังกฤษไม่บุกยึดไทยเพื่อตั้งอาณานิคม คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรักประเทศไทย คนไทย ภาษาไทย วัฒนธรรม อาหาร ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามนะ ฉันคงหวังว่าบางสิ่งจะอนุมัติเพื่อประโยชน์ของคนไทย ฉันยังหวังว่าพม่าจะแก้ไขปัญหาและดีขึ้นสำหรับคนเมียนมา ส่วนทางด้านความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า ที่นี่ในอเมริกาตลอด 30 ปีที่ผ่านมา เราได้ตกลงมาอยู่อันดับที่ 12 ในด้านเสรีภาพส่วนบุคคล และทางด้านการเงิน ฉันรักสหรัฐอเมริกานะ แต่เราก็มีงานต้องทำอีกมาก สำหรับประเทศไทย ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งในชั้นมัธยมต้น ในตอนกลางทศวรรษที่ 80 เขาและครอบครัวเป็นคนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยพบมา ฉันอยากไปมาตลอด แต่หลายปีที่ผ่านมาฉันก็ไม่ได้ไป เรากำลังวางแผนที่จะไปในปี 2569 และแทบรอไม่ไหวแล้ว โอ้ ลืมบอกอีกอย่าง อาหารที่แม่เขาทำให้ ผมชอบอาหารไทยครับ ส่วนทางด้านความคิดเห็นต่อมาได้อธิบายว่า ในฐานะพลเมืองชาวเมียนมา ฉันซาบซึ้งใจ ประเทศของเราต้องต่อสู้กับกองทัพมาหลายปี และเรายังคงต่อสู้เพื่อความหวัง ส่วนมุมมองต่อมานะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้เข้ามากล่าวติดตลกว่า ฉันคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยร่ำรวยก็เพราะยาดมไทยเหล่านั้น เขาคงหมายถึงยาดมตราโป๊ยเซียนนะครับ และเขากล่าวว่าฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์และเราก็ติดใจกับสิ่งเหล่านั้น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ในเมียนมา และมันเศร้าจริงๆ ฉันไปเมืองไทยบ่อยมาก คนไทยก็ใจดีจริงๆ และหวังว่าเราจะผ่านสงครามกลางเมืองครั้งนี้ไปได้ ส่วนมุมมองต่อมาจะเป็นชาวไทยนะครับ ชาวไทยท่านนี้ได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนไทยนะ ประเทศของฉันมีปัญหาอยู่บ้าง ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่นี่ก็คือการคอร์รัปชันที่แย่ที่สุด ฉันหงุดหงิดมากกับสิ่งเหล่านี้ แต่ใจกลับปวดร้าวแทนชาวเมียนมา พวกเขาถูกกดดันมาอย่างยาวนาน และยังไม่มีจุดสิ้นสุด คอมเมนต์ต่อไปครับ ในฐานะชาวเมียนมาที่ต้องย้ายออกจากเมืองไทยด้วยเหตุผลหลายประการ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ และคนไทยก็อบอุ่นกับเรามาก เนื่องจากเราไม่มีวัฒนธรรมและอาหารที่แตกต่างกันมากนัก จึงทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของที่นี่จริงๆ ถ้ามีโอกาสฉันจะกลับไปบ้านหลังที่สองของฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับ มีใครอยู่บ้างนะคนไทย ก่อนอื่นฉันอยากจะกล่าวขอบคุณคนไทยและรัฐบาลของคุณ ที่ปล่อยให้ชาวเมียนมาอยู่ที่บ้านของคุณ ฉันซาบซึ้งจริงๆ และฉันอยากจะขอโทษสำหรับชาวเมียนมาบางคน ที่อาจจะพบว่ายุ่งเหยิงและหยาบคาย ขอบคุณประเทศไทยมากๆ ส่วนทางด้านความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวว่า ฉันไม่เคยรู้เลยว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคม โดยพื้นฐานแล้ว ฉันคิดว่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องตกเป็นอาณานิคม นั่นจึงอธิบายได้ว่าทำไมประเทศไทยยังมีพระมหากษัตริย์อยู่ ความคิดเห็นต่อมาครับได้กล่าวว่า ฉันอาศัยและทำงานในประเทศไทยมาเป็นเวลากว่า 23 ปี ฉันได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักเคมีวิจัย และทำงานทางด้านการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของฮาร์ดไดรฟ์ที่ประเทศที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันรักประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาหารอร่อย มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ไม่น่าเบื่อ และผู้คนเป็นมิตร ดีกว่าฟิลิปปินส์ในเกือบทุกตัวชี้วัด และฉันมาจากฟิลิปปินส์ ด้านความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้เข้ามากล่าวว่า ชาวเมียนมารู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ไทยสนับสนุนเรา ในเวลาเช่นนี้ เราจะสนับสนุนไทยด้วยแรงงานต่างชาติที่มีทักษะราคาถูกกว่า และหวังว่าจะมีส่วนช่วยเพิ่ม GDP ของประเทศไทย ด้านมุมมองต่อมานะครับ เขาได้กล่าวว่า ชาวเมียนมาหลายล้านคนอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย กลุ่มชาติพันธุ์หลักสองกลุ่มที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยได้แก่ ชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานและชาวมอญในภาคกลาง และไทยใหญ่ทางภาคเหนือ ขณะที่กะเหรี่ยงกระจัดกระจายไปตามแนวเทือกเขาด้านตะวันตก โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่มีปัญหากับชาวเมียนมานะ แต่ขอให้พวกเขาสงบสุข และเราจะร่วมมือกันพัฒนารับผลประโยชน์ร่วมกัน ด้านความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเป็นศูนย์กลางการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมานับร้อยปี พวกเขาเจริญรุ่งเรืองโดยการปกครองของรัชกาลที่ 9 โดยการพัฒนาจังหวัดห่างไกล อ่างเก็บน้ำ หน่วยสนับสนุนการเกษตร และการจำหน่ายยาแผนปัจจุบันจำนวนมากเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพในรัชสมัยของพระองค์ ส่วนทางด้านความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวว่าวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ฉันใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยมาไม่น้อยแล้ว และอยากจะเรียกมันว่าบ้านหลังที่หนึ่ง คอมเมนต์ต่อไปได้กล่าวว่า ประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในขณะที่ประเทศนี้มีเครือข่ายสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยมากมาย รวมถึงระบบขนส่งสาธารณะขั้นสูง เช่นรถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้า MRT ในกรุงเทพมหานคร รวมถึงโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่สำหรับเครือข่ายรถไฟความเร็วสูง ที่มุ่งเชื่อมต่อกับเมืองใหญ่ๆ ในด้านการดูแลสุขภาพประเทศไทยมีชื่อเสียงในด้านการบริการทางการแพทย์คุณภาพสูง และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ ประเทศไทยยังได้มีความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยมีบริษัทและสถาบันของไทยหลายแห่งที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ความก้าวหน้าเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตและการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งของประเทศไทย ซึ่งเหนือกว่าภาพลักษณ์ของประเทศโลกที่สามมาก ส่วนมุมมองต่อมาได้อธิบายว่า นอกจากนี้สิ่งที่ช่วยประเทศไทยมาตลอดกว่า100 ปีที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่รักษาเอกราชได้เท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ที่ไม่เข้าไปยุ่งเข้าข้างการทำสงคราม โดยค่อนข้างเป็นกลาง แม้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แม้กระทั่งทุกวันนี้ไทยมีความสัมพันธ์และการค้าที่ดีกับทุกประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกา จีน และรัสเซีย ทางด้านเม้นต่อมาได้กล่าวว่า ฉันมาจากฟิลิปปินส์นะ แต่ประเทศของฉันยังคงเผชิญกับความท้าทาย แม้ว่าเรายังไม่เติบโต แต่เราก็ไม่ได้ต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกับชาวเมียนมา ประเทศไทยยังคงเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา พร้อมกับประเทศในกลุ่มอาเซียนอื่นๆ รวมถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า ความจริงที่ต้องบอกคือประเทศไทยถูกรายล้อมไปด้วยประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาในสายตาของประเทศพม่า ลาว และกัมพูชา ประเทศไทยคือสวรรค์และสถานที่ที่น่าอยู่ที่สุด แต่ในขณะเดียวกันนะ ในสายตาของคนไทยที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้าน พวกเขาคือปัญหาของประเทศไทย เพราะในบางกรณีชาวต่างชาติจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตั้งแก๊ง และก่อตั้งธุรกิจเพื่อแย่งชิงงานของคนไทย ล่าสุดชาวเมียนมาจะเรียกร้องสิทธิ์ทุกประการ และแม้จะไม่ใช่ประเทศของตนเองก็ตาม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวต่างชาติที่มีต่อชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมประเทศไทยจึงรุ่งเรืองกว่าในขณะที่เมียนมากำลังจะตาย เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ